Like this certainly proves
ชึบโอ้โหครับเปรี้ยครับผม ซึม
Three, for New Orleans.
เอ้ยเย้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันใน NBA ทู เค in the MULTIVERSE of Madness Madness อีกแล้วเห็นไหมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กับเอกาดอนหุยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงเขาคนนี้หรือเปล่านะครับสำหรับดอนหุย <laughs> นะครับหลังจากที่เราจบซีซั่นใช่ไหมจบซีรีส์กันไปแล้วนะครับสำหรับเอกาดอนหุยกับนิวออร์ลีนเพลิแคนนะครับในภาคล่าสุดนะครับก็ไม่ได้เล่นเขาอีกเลยนะ หลังจากที่จบไปนะครับ หมุนตัวสักหนึ่งรอบนะฮะเหมือนเดิมเป๊ะนะครับทุกระเบียบนิ้วสำหรับทีมเพลิแคนนะตอนนี้นะครับผมดอนหุยก็เป็นตำแหน่งหนึ่งนะครับ point guard ตำแหน่งสอง shooting guard เป็น ซี เจ แมคคอลัมนะครับ small forward เป็นแบรนดอนอินแกรมนะครับ power forward เป็นไซออนวิลเลียมสันนะครับแล้วก็ center นะครับเป็นแอนโทนีเดวิสนะครับตำแหน่งหกวาราชูนัทนะครับตำแหน่งเจ็ดเป็นโจนส์นะครับตำแหน่งแปดเป็นแนนส์นะครับผมตำแหน่งเก้าเฮสนะครับคนที่สิบอาวาราโดเดี๋ยวที่ผมได้บอกไปนะครับผมเมื่อ part ที่แล้วนะครับว่าในเกมนี้นะครับใน part นี้นะครับ part ของดอนหุยเนี่ยผมจะมาเล่นตอนที่เจอกับบรุกลินเนตส์นะครับตั้งใจที่จะมาหยุดความร้อนแรงของบรุกลินเนตส์นะครับแต่ว่าบรุกลินนะครับบรุกลินเนตส์นะครับไหนวะเนี่ยนี่ไง <laughs> หลังจากที่ part ที่แล้วผมพาทีมชนะแรปเตอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้ชิคาโกบูลนะครับของจอหุยนะแล้วก็มาแพ้แมจิกของซากุระงิอีกเนี่ย <laughs> นะครับแล้วมาเกมนี้เดี๋ยวมาเจอกับดอนหุยก็แพ้อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจจะแพ้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมโอเคไปเลยไหมไปเลยดีกว่านะครับผมนี่การเจอกันครั้งแรกนะครับผมในซีรีส์นี้ครับระหว่างแชมเปี้ยนด้วยกันเองนะครับอย่างเอกราชิพิยาครับเจอกับเอกาดอนหุยนะครับดูทั้งสองทีมซะก่อนนะครับผมตัวจริงของทั้งสองทีมคือโหดจัดๆนะครับคือถ้าเอาค่าพลังแบบอืมว่าไงดีวะ <laughs> เอาจริงก็ทีมโหดและครบพอกันนะครับแต่ว่านิวออร์ลีนเพลิแคนจะมีประสบการณ์น้อยกว่าเพราะว่ายังเด็กกันอยู่นะครับทางเนสเนี่ย point guard เป็นคาริเอวิ่งนะครับผม shooting guard เป็นเซตเคอรี่นะครับ small forward เป็นโจแฮร์ริส power forward เป็นเควินดูแรนต์แล้วก็เซนเตอร์เป็นเอกิราชิพิยานะครับส่วนทางฝั่งของเพลิแคนนะครับผมก็อย่างที่รู้กันมาก่อนหน้านี้นะครับมา let's go.
สถิติทั้งสองทีมนะครับ
two K Sports.
ตอนนี้บรุกลิน เนสเล่นไปสิบสองเกมนะครับ
We're bringing it to you live,
ผม
joined by Grant Hill, Steve Smith, and Allie LaForce.
ชนะ สิบ แพ้สองเนี่ย ส่วนนิวออร์ลีนเพลิแคนครับ
I'm Brian Anderson. Hey, Allie.
แข่ง สิบสอง เกม ชนะแปด
Thanks, Brian.
แพ้สี่นะครับ
Well, current financial challenges.
Boy, Allie, wouldn't that be something?
วันนี้เดินทางมาเจอกันเลยครับสำหรับทั้งสอง multiverse นะครับ
Now that we're into November, let's see how the Eastern Conference standings are shaking out.
แชมเปี้ยน ของทั้งสองทีม
You take a look at Brooklyn, they're sitting at the top of their conference right now with the number one record.
สำหรับวัน นี้นะครับเป็นเกมในบ้านของเพลิ แคนนะครับที่ Smoothie King Center นะครับ
Well, I think for Brooklyn.
Forwards, Seth Curry is out there with Kyrie Irving.
ตัวดอนหุยก็ จะเน้นไปทาง ยิงวงนอกนะครับผมแล้วก็
And for New Orleans, Ingram at the three, Zion at the four. Then there's C J McCollum.
assist ให้เพื่อนทำแต้มนะครับ
Then it's Anthony Davis. And a couple of teams coming out scorching hot this season, Grant.
อืม ทีฟอฟนี่โ ห ตอนคอม เล่นนะ
How far can a hot start carry a team?
<laughs> ตอน เอ ไอเล่นนี่
Well, well, some teams can ride a strong start throughout the whole season.
โอ้ โหดูชิวยาโดนปัดไปครับ
I mean, it's just a huge mental boost for a team, particularly early on.
เอดีใจเย็น ทิ้งในไปครับซานวิลเลียมสันคืนมาก่อน
Now here's Williamson.
ขอ สกรีน
His numbers are solid, putting up around eighteen points a game.
ซอนไป ซอน lob
And he's going for the lob.
นี่ไงแล้วบอก เลย
Oh, the dunk.
มาถึงก็ lob สวยๆไปแล้วหนึ่งลูกครับ
Harris on the wing.
alley-oop ของ ซานวิลเลียมสันนะครับ
To the left side wing.
มาไคเรียวิ่ง behind the back ครับเอา
Here's Irving.
round the world เหรอเพื่อน
The shot, no good.
no way no way ไซออนมาอีกลูกแล้วจังหวะนี้เป็น เอ ดี ครับ เอ ดี วิ่ง เอ ดี
Pass to Davis.
โอ้โห slam cam ครับ
Oh my. See, you can't do that without great athleticism, and that's one thing A D brings to the party.
อือหื อสวิชมาอย่างนี้ ไคเรียวิ่งสู้ไม่ได้ครับ
Impressive looks on the A T and T five G.
บอกเลย ชิบุย่าไปสกรีนให้ครับ แต่เซตเคอรี่ไม่ขยับ
Shot clock at six. Up and over McCollum.
pull up shot เจอเอ ดี จังหวะ โอ้ โห rebound อือหื
Second chance effort.
อ rebound เกมรุกของชิบุย่านะ
Count it. Good.
ครับ
Defense getting out.
Irving finds Durant.
เค ดี ครับเจอกับไซ ออน
Irving screen on Williamson.
โอ้โห
The shake.
crossover อย่างสวยครับ เค ดี
With the finish.
จังหวะนี้ต้องให้เขาเลยครับ
My goodness, the ball handling ability each miss
มือไวใจด่วน
fired up that crowd even more.
เควินดูแรนต์ครับเจอกับไซออน
Now here's Durant.
pull up shot ไปได้เลย
He's coming off a ten-point game against Orlando.
ครับ อิงแกรม
It's been fun watching Brandon Ingram's scoring stats climb.
อิงแกรมมา เพื่อนโล่งๆ โอ้โห
He's a guy who can really fill it up, whether he's inside or outside of the arc.
ชิบหาย ไปดิ lob
And he lobs it up to Durant. Oh, the dunk by Williamson.
ไซออน วิลเลียมแอน
This is what you want. Zion finishing out of pick and roll.
ไซออนวิล เลียมสันนะครับ
Put that play on repeat.
แกจังหวะ alley-oop ของเขา
Brooklyn and Curry.
ปั้นเกมล้วนๆครับ เอกาดอนหุย เจ้าพ่อ pick and roll
The kick to Durant.
kick to ดูแรนดูแรนเจอกับไซออนอีกแล้วครับ
Over Williamson.
pull up shot สั้นครับผม
He can't get that one to fall. And New Orleans will go the other way with it.
เอดี ไปครับ
You know, Grant, what's really impressive about Ingram's scoring is what he can do on those.
อิงแกรมยิง โอ้โห ไม่ได้ว่ะเพื่อน
Explosive stuff from him on the offensive end from time to time.
สวิชกัน เซตเคอรี่ครับ
Now, when he's dialed in, he can absolutely torch you.
ให้ แคเรียวิ่งเจอกับอินแก รม pull up shot โดนบล็อกไป
Just wish he could perform at that level every night.
ไปเลยเพื่อน ขึ้นหมอ
And it's the Pelicans on the break.
ขึ้นหมอ man ซึม
An outstanding first quarter from
สามแต้มแรกมาแล้ว
Well, both of these teams really shine on the defensive end,
มาโอ้โหแล้ว ไซออนถือบอล เหรอสกรีนให้
especially when it comes to their shot blocking. So we could be in for a low-scoring game.
เฮ้ยเพื่อน ดีด คิกนอกมาซึม
Got that bucket in no time at all.
And what's working here?
action ดีเหลือเกินไอ้แค่
Each guy is willing to make the next.
ดอนหุยเนี่ย มาครับ
And the bonus, he's gonna knock him down.
ไปครับไปครับ
To the paint.
Lob อย่างง่ายครับบอกเลย
What a way to begin this game.
ทั้ง เอ ดีทั้งไซออนนะครับโอ้ โห
Dominating at both ends of the floor.
เซตเคอรี่ จก เลี้ยงผ่าน
McCollum against Curry.
ปลดทิ้งไหนโล่งๆเลย อื
The basket
ฟาว ลงครับ
and he gets fouled on the shot.
เอกราชิบุย่าครับ
One free throw coming his way.
Attacking in the painted area.
โดนเปลี่ยนครับไปพักแล้วครับดอนหุยกลับมาอีกทีหนึ่ง
And it's Brooklyn ball.
ทีมยังนำอยู่นะครับเก้าแต้ม
Nine-point game.
จกดิฮะจก ดิฮะ
It's the last leg of what's been a daunting road trip.
จกสิครับผม
Six games in total.
อ้าว
On the floor for the Nets.
ปล่อย ปุ่มวิ่งครับ
Ben Simmons is out there with Kyrie Irving. Then there's Kevin Durant.
กาจะแช่นั่นหลอกขวาสักหน่อยนะครับ
Then there's Nicholas Claxton. On the wing, Durant.
นิ้วชี้หลุดจากปุ่มวิ่งครับแม่ไม่ได้ดัง เจอเบนซิมอนครับไม่ยิงสามใช่ไหมล่ะโอ้ย behind the back ครับ
There's a screen.
around the world โอ้โห
Simmons with it. And Davis picks him up defensively. And it goes out of bounds. That one
แอนโทนีเดวิสนะครับ
Davis.
ร่างทองครับ
Contact.
เดี๋ยวสั่นจอให้
And for players these days, a lack of shooting can be a big hindrance.
โอ้โห ทำอะไรเขาไม่ ได้ จริง
Greg, would you be more concerned by struggles from the perimeter or the free throw line?
นะฮะแชมเปี้ยน เนี่ย ถ้ายิงงงๆ
I'd be more concerned with struggles at the free throw line.
แต่ก็ยังลง อยู่นะ
I mean, if you struggle there, you can become very, very tentative out there on the court, and opponents can foul
สังเกตดูเนี่ยครับ ต้องปาดเหงื่อก่อน เสยผมก่อนหนึ่ง รอบ นะครับ
to force your hand.
แล้วก็กางแขนออกไป ยิง มือเดียวนะครับ
That's also good. So he hits both free throws.
สบายสบายครับ
He's one of the league's best free throw shooting bigs.
ชิบุ ย่า
A performance like this certainly proves it.
ชึบโอ้โหขาเปรี้ยครับผมซึม
Three for New Orleans. Got four of seven threes to go so far in this game.
ช็อตนี้ ก็โดนหลอก หลังหักเคดีเหรอ เคดีเหรอเคดีมีหลังหักป่ะ เคดีมีเปรี้ยไหม มีเปรี้ยนิดๆโอ้โหช็อตนี้
From outside the arc.
late นะ ครับ
Rebound by the Nets.
ไม่ลงว่ะ
There's a screen. Here's Irving.
มีเอียงเอียงนะเมื่อกี้ โอ้โห
And blocked with his palm.
snatch block
What a defensive play.
หมอนอ้าว
There's McCollum with the three. Simmons has got seven.
โอ้นี่ เอ ดี ติดไฟนะครับ
Clever feed by Kyrie Irving, moving the ball
เกมรับโหด จัด เอาอีกสักหลังมั้ยล่ะ
to a teammate with a quality look.
เอาอีกสักหลังหักมั้ยล่ะ
And he drives in.
โอ้ยไม่ได้ โอ้ย double team ว่ะ
Pass to Ingram.
ไปดีครับผม
four three.
ซึม
Gets the three to fall. Ingram's gotten his second bucket of the game.
ให้มัน ได้อย่างนี้
And the defense is room on the perimeter.
ยิงสามแต้มเยอะกว่าบรุกลินเนสห้าลูกนะครับสำหรับเพลิแคนในวันนี้นะครับ
Outside Simmons. A little mid-range shot is up.
เอาดิ โคตรฝืนเลยเบนซิ
The Pelicans pull it in.
มอน หมอน
Ingram's got four rebounds now.
หมอนเบน fadeaway ใส่เบนได้ไหมโดน double team ทิ้งใน
Inside, Davis.
สวย
And finished off by
What I like, he hasn't stopped competing
ทิ้งในมา โดนโอ้
despite the off night.
โห
And as it goes out of bounds, New Orleans will keep possession.
ชิบูย่าบล็อกครับ ผม
And now another look at that mobile one block defensive performance.
อือ หื อเอาดิ
Yeah, I love that they maintain the defensive energy even when they're behind.
เอ้ยฝั่งนู้นก็ไม่ ยอมเหมือนกัน
You also see his improvement clearly in his stat line.
หักอีกปะล่ะ หักไหม
That's right. He's taking and hitting more outside shots,
หักไหมไม่หัก ไม่เปรี้ย
playing with terrific physicality, and that will make your numbers go up across the line.
นะครับลอบ โอ้โหเบนซิมอน แล้วดูการโยก
Right side Simmons.
ยิงสามปะล่ะเบนไม่ยิง จกนี่ ไง
Got a piece of it.
ฮะทำอะไรเบนไปครับ
Ingram on the wing. Lets the three fly.
ซึมสวย
Count it from distance.
ผม steal จากเบนซิมอนได้สองสามลูกกันนะวันนี้นะครับ steal จากคาเรียวิ่งไม่ได้นะ
Pass to Irving.
แต่ steal จากเบนได้ครับเบนมันสูงไงสวย
And it's blocked by Davis.
ไม่ยอมจริงๆไงดี
Nice rebound.
เอ้ยจื้อ
Trying to match the other team's intensity right now.
หือ Euro step สวย
Goes in. He's got fifteen. Simmons.
ซิมอน
To stop the drought.
โอ้แต่ลุยอย่างนี้นี่ถ้าลุยอย่างนี้ไม่ได้ครับ
And slam dunk by Simmons.
As point guards go, I don't know that anyone can throw it down like Simmons.
ถ้าลุยอย่างนี้ ป้องกันไม่ได้ ครับปกติดอนหนุ่ยก็เป็น คนที่ allow ให้คู่ต่อสู้ทำ
He dunks more than most centers do.
แต้มเยอะอยู่แล้วไง ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วไปดิเพื่อน
Simmons defending.
โอ้
Out of bounds.
ย
It'll be Brooklyn's ball.
อัลดริชเซตเคอรี่
Outside Curry. Out to the right wing.
นั่นโอ้โห behind the back
The baseline J is on the way.
โอ้โห โอ้โหเบนซิมอน
And there's Simmons on the assist from Curry. Curry's got his third assist of the night.
เอา อ่ะ
He's hot this quarter,
ปล่อยไม่ได้เหมือนกัน
getting the shots he wants.
he hearts
Second.
ขอสกรีนหน่อยครับแนนส์ไปเลยครับแนนส์แนนส์วิ่ง ครับแนนส์
He's covered by Aldridge.
โอ้ โห
Oh, and a nice defensive play to disrupt the lob.
แม่ เล่นกับเบนซิมอนนี่ pick and roll alley-oop ยากหน่อยนะครับเพราะว่า
Now Curry, looking at his numbers, putting up eight points a game.
ถ้าส วิชไปเนี่ยเบน ซิมอนเกมรับดีนะครับ
Simmons with it. Nance covering.
โอ้โหดูการหมุนโอ้โห
Slam dunk by Simmons.
reverse dunk ซะด้วย
Just about seven.
มาพักมาเกือบเต็มหลอดนะครับ
New Orleans has gone six for twelve from deep so far in this game.
ซ้อน มาเลย จังหวะนี้เสร็จแน่
It's an all-Duke forward pair.
ครับ เสร็จแน่ครับผม
Ingram the three, Zion two.
บึ้ม
Then it's Anthony Davis. Then there's C J McCollum. That's the Pelican five.
เปิด ก่อน เปิดก่อนได้เปรียบชิบยาตะโกนเรียกเลยครับสกรีนให้โอ้เซตเคอรี่หลุดเข้าไปเจอกับ
Nearly
เอ ดี โอ้โหโดนบล็อกไปครับ
Lets it go from eleven. And it's blocked by Davis.
วันนี้ซัดไปกี่บล็อกเลยครับ เอ ดี ครับผม
Davis a screen.
ซัดไปกี่บล็อกครับ เอ ดี
And he lobs it up top.
โอ้โห
And Davis slams it home.
บอกเลย
You won't find a much better alley-oop partner.
สุด ยอด pick and roll
A D flying to the rim.
ดูแลโยกซ้ายโยกขวา
Second half getting started. About a minute played.
อินแกรมก็ไม่ยอมเลย
Looking to end this cold spell.
ไปแล้วกู
No luck on that one.
ไปแล้วกู
And it's New Orleans taking it the other way.
เฮ้ยจึ๊บ behind the back แล้ววิ่งเข้าไป กด
Driving in. And that one is stuffed right through.
Just a great combo Are. McCollum is capable of being a go-to scorer.
นี่ไงอ้าว
McCollum on the wing.
ซี เจ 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 เพื่อน
Just five to shoot.
สวย ซึม
And the Pelicans hit again from deep.
เฮ้
So
มาเลย
Seeing where the Pelicans are, we'll see if they can up the ante down the stretch.
แครี แครีจากข้ามครับ แค รี
They still have a lot of work to do in order to rise to the top.
ลุยเข้ามา คิก นอก ดูแรน
I agree.
ดูแรนเจอไซ ออนครับ
As good as they've been,
ดูแรน
they do seem like they're missing that true killer instinct that sets the great
หมุน หมุนโอ้โห ปั๊ม fake จนได้ครับ
Ingram against Harris. Over Ingram.
วิ่งหนีสกรีนมาหมุน โอ้โห
Harris misses. New Orleans has gone seven of thirteen from downtown so far in this game.
เล่นยากนะครับโจแฮร์ริส ไปแล้วกู เออ
See the team first mentality of Anthony Davis
สแลมแคม
wanting to involve.
ชึบ double team อ่ะ
He's guarded by Irving.
double team ล่ะหาตัวก่อน ซี เจ
Pass to McCollum.
สกรีนให้ล้อมาโอ้โห
Oh, there's the alley! And Davis slams it home.
<laughs> I just love that alley-oop slam.
เอ ดี ครับ
Named to his first All-Star game.
เออวิ่งนี่ก็พลิ้วเหลือ เกินนี่ขนาดเหนื่อยเนี่ย
And at just twenty-two years old, B A, it wasn't just A D averaging over twenty-three points per game.
โอ้โหแฮร์ริส อีกคนหนึ่ง นะครับ
It was his thirty-nine percent shooting from deep,
catch and shoot run สิบ สองต่อสี่นะครับ
also throwing in about six rebounds and four assists per game.
สิบสอง สี่เหรอ run ชุดเล็กเหรอ ฮะ
Durant made a statement in his first year in New Orleans that he can be a franchise player.
สิบสอง สี่เหรอ แล้วก็ไปพักกับดอนหุย กลับมาทีหนึ่ง quarter สุดท้ายนะครับ quarter ที่สี่อีกสิบนาทีเนี่ย ตอนนี้ทีมตามอยู่เท่าไหร่เนี่ยบรูคลินเน็ตอะนะครับสิบแปดแต้มอะนะฮะแล้วพี่ตากล้องแกเดินช้าเหลือเกินมันจะได้จ่ายบอลไหมเนี่ยโอ้
And for the pass to Harris
จก แฮร์ริส
from behind the arc.
อืมมา
The shot that time not on target.
มอน มอนเพื่อน
And it's New Orleans taking it the other way.
จ่ายช้ากันจังวะ
And you have to think that they're leading this game because of how they've controlled the boards tonight.
เซ็ง จังหวะจะ fast break เนี่ยผมไปยืนรออยู่โอ้โหเพื่อนจ่ายช้าชิบหาย
Outside Davis, over to the wing.
โอ้โหนี่ซึมดิฮะ
Nails it from three.
อืมจังหวะสับ
thirty-three points for him.
ชิบยาสกรีนให้ครับ
And I think we're all giving more attention to health and well-being.
เคอ รี่เข้ามาเจอเอ ดีอีก แล้วแต่ว่า
Grant, anything the league can do better to protect player health?
Well, I know they've tried to cut down on travel and minimize back-to-backs, but at the end of the day, you're playing forty-one road games and forty-one home games.
จังหวะสองเก็บได้ครับชิบิยา ชึบ หลังหักอีก ไหมล่ะ หักอีกไหมล่ะ
That's what it is.
ซึม
It's a marathon. It's going to be
และจุด เดิมเลยด้วย
And
ชิบิยาสกรีน ครับเบนซิมอนหลุดเข้ามาโอ้โหโดน
And Simmons, here we go. And Davis with the block.
เอ ดี อีก แล้ว เอ ดีมึงโหดจังวะ
They've had a slight leg up on the boards and a big leg up on the scoreboard.
วันเนี้ย ฮะ ซึม
He drops it from range. Maybe it was just a temporary lull.
มา
Well, it kind of was. I think, B A, the game went to
มา เฮ้ย
outside in.
โอ้โห
These guys, they're making the game come back to inside out, and I am loving it.
เขาเรียกปลา ยัดห่วงกันเนี่ย
He's shaking the hoop.
Come on
Up top, Curry. Pass to Irving.
Pass to Irving จะลุยเหรอ เพื่อน อย่างนี้ไม่ได้เพื่อน
From eighteen feet away. Rebounded by Ingram.
And they're plus five on the boards after that rebound.
โอ้ย โหยโหย
It goes. Jam that one home.
Showing he can create for others, not just himself.
ไม่มีคนอยู่ บ้านครับ
Zion's a big and run the offense through.
หลังบ้านเปิดโล่ง โจ้งเลยฮะ เสร็จเลยอย่างนี้
Outside Curry.
มาดอนหุยขอเจอกับเอกิระชิบุ ย่านะครับ
Back to Irving.
เอกาดอนหุยเจอกับเอกิ ระชิบุย่าครับ
On the wing, Durant.
แต่เขาก็ไม่จ่ายเข้ามานะ
Down low.
โอ้โห อย่างนี้ เสร็จเคดีครับ
Yes, and a nice assist from Aldridge.
Relentless.
Pretty clear who the better team was today.
เคดีครับ
They dominated in just about every <laughs> phase of this game.
ลุยเข้ามา ไม่ได้ครับ
<laughs> B A, it's almost hard to think
วันนี้ เอ ดี นี่ เกมรับโหดมากวันนี้
what didn't go well for them. Their plan, their execution,
เฮ้ยจิ๊บ double team เหรอเพื่อน แต่ว่าตามไม่ทันฮะ
everything was absolutely on point.
โทษ ที
And they earned win number nine.
สกรีนมา
Davis with a screen on Irving.
Euro step โอ้โห ปั่น
And it's blocked.
double clutch หนีมือ
Now here's Durant.
เออร์วิ่งนี่ครับ แต่ว่า โอ้โห เจอชิบุย่าตบ
Outside Irving. Back to Durant. Outside Irving.
ยิงไปเลยเพื่อน
From downtown.
เอาไม่ลง อีก
Doesn't go for him.
โอ้โห
From deep. Off the mark. And so New Orleans takes this one by a large margin.
แม่
We saw two different teams tonight.
เอกราชชิบุย่าครับวันนี้ เป็นผู้พ่ายแพ้ให้กับเอแกดอนหุยไปนะ
One played with confidence, operating flawlessly.
ครับ
The other just
ก็นะ
And the energy in this building was awesome.
เราบังคับเองก็ยาก หน่อยนะ
The crowd was involved from the jump,
นะครับ
and once they started to really pour it on,
มาดูแต้มกันสักหน่อยนะครับ เอกาดอนหุยมีไป สี่สิบเก้า แต้มนะครับผม สาม rebound สิบสอง assist นะครับกับ สี่ steal นะ เสีย turnover ไป เก้า ครั้งเลยเหรอวันนี้นะฮะ ยิง สาม นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิง สิบสี่ ลง เจ็ด นะครับวันนี้แอนโทนีเดวิสนะครับมี สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด rebound นะครับ แปด บล็อกนะครับผม โอ้โห นี่บล็อกยับยับทางฝั่งของบรูลินเนสนะครับผมก็จะมี เอกราชิบยานะครับผมทำไป สิบเก้า แต้ม สิบหก rebound นะครับ สาม บล็อกนะครับช่วยทีมไม่ได้ครับ เออร์วิงมี สิบแปด แต้ม เบนซิมอนมี สิบหก แต้มนะครับ วันนี้ เค ดี หลุดฟอร์มนะครับ มี สิบสาม แต้มครับ เอาละครับผมสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ